ราชกิจจานุเบกษา ในหลวงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานยศทหาร พลตรีสุทัศตาภักดิ์ บริรักษ์ภูมินทร์ และให้ดำรงตำแหน่ง นายทหารปฏิบัติการประจำสำนักงาน ผู้บัญชาการทหาร มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประกาศพระราชทานยศทหารชั้นนายพล และแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ให้ดำรงตำแหน่งความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศทหารชั้นนายพล และแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ให้ดำรงตำแหน่ง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ มาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการ และการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พ.ศ. สองสี่เจ็ดเก้า จึงทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ให้ดำรงตำแหน่งดังนี้ พันเอกหญิงสุทัศตาภักดิ์ บริรักษ์ภูมินทร์ ตำแหน่ง นายทหารปฏิบัติการ ประจำกรมทหารรักษาวังมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพันเอกพิเศษ ดำรงตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการ ประจำสำนักงานบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลตรี และพระราชทานยศพลตรีหญิง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ส องห้าหกสี่ เป็นปีที่หก ในรัชกาลปัจจุบัน